การเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้คนหันมาเลี้ยงสุนัขขึ้นมากขึ้นก็ในทางสังคมวิทยานะครับ ก็คือการเปลี่ยนจากครอบครัวขยายเป็นครอบครัวเดี่ยว
โอเค
เราลืมนึกเรื่องนี้ไปเลยนะความจริงแล้วแต่เดิมนะสังคมบ้านเรามีคุณตาคุณยายมีลูกหลานอยู่ด้วยกัน
อืม เออ ๆ
แต่ว่าการเปลี่ยนเป็นครอบครัวเดี่ยว
ค่ะ
แล้วก็ อยู่ในครอบครัวเมืองที่ในพื้นที่ที่มีแออัดขนาดเล็กเนี่ยมันทำให้คนนะจากการเป็นครอบครัวขยายเป็นครอบครัวเดี่ยวแล้วก็การการกลายเป็นสังคมเมืองที่มีพื้นที่แคบ
อืม
ไม่ใช่ว่าสังคมเมืองทุกที่จะแคบนะแต่บ้านเราเนี่ยมันมีที่แคบมากคุณไปอยู่คอนโด
ค่ะ
คุณจะอยู่ยังไงการมีลูกเนี่ยตามมาด้วยการมีลูกน้อยลง
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้นะครับที่ทำให้คนเริ่มเลี้ยงสัตว์ในฐานะในฐานะเป็นสมาชิกในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นอย่างผมอ่ะไม่มีลูกอ่ะเลี้ยงเลี้ยงน้องเป็นเป็นสมาชิกในครอบครัวแทน
อืม
หรืออีกแบบหนึ่งก็คือผู้สูงอายุ
ค่ะ
เราจะพบว่ามีเทรนด์อีกอันหนึ่งก็คือว่าแม่เหงาเหรอพ่อเหงาเหรอลูกก็ซื้อน้องมาให้ให้คุณตาคุณยายให้คุณพ่อคุณแม่ ซึ่งรุ่นผู้ใหญ่แล้วดูเนี่ยคือผมคิดว่าเนี่ยการที่ครอบครัวไม่มีครอบครัวขยายแล้วอยู่กันแบบนี้มันจะมันมีเหตุผลที่ทำให้การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็นสมาชิกในครอบครัวมากขึ้น ซึ่งเกิดขึ้นในหลายประเทศนะครับ ในญี่ปุ่นก็เป็นว่าครอบครัวแยกกันไปแล้วเด็กๆก็จะเลี้ยงแบบนึง แต่ถ้าเป็นพ่อแม่ที่เป็นวัย retire แล้วล่ะ ฉันอยู่บ้านลูกก็ไม่มี ลูกต่างคนก็แยกครอบครัวแล้วการเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแบบนี้เป็นสมาชิกในครอบครัวจึงเกิดมาด้วยเหตุผลแบบนี้
ค่ะ
ไม่อยากจะให้มองมองไปทำนองว่าพอสังคมเมืองมันโหดร้ายเหลือเกินมนุษย์นี่ช่างไม่น่าไว้วางใจฉันเลยต้องผมก็นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่ผมก็ปัจจัยที่เป็นเป็นภาพรวมมากกว่า
อืม ค่ะ